เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับกล้อง T-EAGLE นะครับแบรนด์ T-EAGLE นะครับผมเป็นกล้องราคาประหยัดนะครับผมรุ่นนี้นะครับนะครับ SR สาม เก้าคูณสี่สิบ นะครับผมนี่นะครับ กล่องก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่นะครับสวยงามนะครับน้ำหนักเบานะครับตัวนี้นะครับผม สายล่านะครับสายเป้นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับตัวนี้นะครับขายดีมากนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้การปรับนะครับบนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับในนะครับผมนี่นะครับมีสเกลบอกแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ปรับเสร็จก็หมุนเก็บไว้ที่เดิมนะครับผมนี่นะครับ กล้องก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ระยะซูมนะครับจะซูมได้สามเท่าของสายตานะครับถึงเก้าเท่านะครับผมนี่นะครับ ก็ยิงได้ประมาณนะครับสิบเมตรนะครับ ถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับตัวนี้นะครับผมด้านหลังปรับสายตาได้นะครับปรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่นะครับคลายน็อตตรงนี้นะครับหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับแล้วปรับเข้ากับสายตาของท่านนะครับผมท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับผม อ่ะโอเคนะครับปรับสายตาได้นะครับตัวนี้นะครับผมน้ำหนักเบานะครับ ใช้งาน โอเคเลยนะครับตัวนี้นะครับกันน้ำได้นะครับตัวนี้นะครับผมความพิเศษของเขานะครับกันน้ำได้นะครับกันแบบผ่านๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับใสเจ๋วชัดเจ๋วนะครับผม นี่นะครับขายดีมากนะครับสายเป้สายล่านี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับถึกทนแน่นอนนะครับปืนอัดลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับลูกกดนะครับผมสามารถติดได้นะครับผมทนแรง recoil สูงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผมเผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับตัวนี้นะครับเส้นเล็งจะมิลดอทนะครับผมโอเค นะครับผม ส่วนของแถมนะครับก็จะมีผ้าเช็ดเลนนะครับแถมให้นะครับฝากระดกนะครับนี่นะครับแถมให้หัวท้ายนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับเดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะครับ นี่นะครับ แถมให้หัวท้ายนะครับผมฝากระดกนะครับผมส่วนขาจับรางนะครับจะแถมให้เป็นสิบเอ็ดมิลทรงสูงนะครับท่านไหนที่ใช้ลูเกอร์เป็นยี่สิบมิลก็สามารถบอกทางร้านได้นะครับผม นี่นะครับผม ขาจับก็จะเป็นแบบ น็อตสี่ตัวนะครับข้างล่างสองตัวนะครับแน่นถึกทนแน่นอนนะครับผมประแจ L นะครับผม หรือหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับแถมให้ภายในกล่องนะครับครบพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับผมสินค้าเป็นของแท้นะครับผมของใหม่มือหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานใดๆนะครับผม สินค้ามีรับประกัน สามสิบ วันนะครับ หากเสียภายใน สามสิบ วัน เคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผม ส่วนราคานะครับผมจากปกตินะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วันนี้ผมจะมาจัดโปรนะครับผม จัดโปรเปิดช่องใหม่นะครับ จะขายเพียงราคานะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผม ค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับผม สินค้ามีรับประกัน สามสิบ วันนะครับ หากเสียภายใน สามสิบ วันส่งเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ กล้ารับประกันกันแบบนี้เลยนะครับผม กับคุณภาพของกล้องตัวนี้นะครับผม ใครสนใจก็แอดมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ